โอ้ยโอ้โหแม่น้องมันนอนอยู่เหรอพี่มนี่ไงน่าทึ่งไปต่อยต่อให้กู

My little baby, right? I did like C. When I stepped up on the scene, I was on a beam. When I turned about to be, I was on a beam. Why? I that oh ain't what I mean. Money it wasn't on my jeans, like I do ski. Pull up in a demon on God. Looking like a spiritual fraud. Flying private jet with the rod. It's a sea shit. It's a sea shit. Pull up in a demon on God. We're not here. Like a spiritual fraud. Flying private jet with the rod. อุ้ยเจ็บแค่หนกูน่ะหอไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมนกอกบ้านสตัวเว้ยนก็อกน็อกน็อกในบ้านนกอกคิดผายแล้วย่านะเว้ยหลายฟัดบนมาหน้ากู เฮ้ยพุ่งดับจริงก็พี่มาเกี้อ่ะดับดิดับดิเฮ้ยอ๋อมัน๋อบ้านหน้ามีคนหรอไม่มากูมากูมาอยู่มากูเฮ้ยมันขับรถพี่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 มาทิมมันทิมมันทิมมาทิมมนทิมโอ้ยเชียรถแม่ชนแม่มาเย็ดแม่โอ้ยรถอล่อแล้วรถเหลือแล้วรถเหลือแล้วพี่